มาถึงสกู๊ปต่อไปเลยนะฮะ วันนี้เราจะย้ายมาในโลกโซเชียลครับ เป็นสงครามที่เกิดขึ้นใน Instagram ครับ ระหว่างดาราและนักฝากร้านตาม ไอ จี ดาราทั้งหลายนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปขยายครับว่ามีกรณีไหนที่เดือดๆแล้วเกิดขึ้นบ้างใน Instagram ของพวกเขา เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยล่ะคะกับกระแสการฝากร้านผ่าน ไอ จี ของเหล่าคนดังที่ทำเอาลมออกหูกันเป็นแถวอย่างล่าสุดกับกรณีของสาวทาทายังที่หลังจากอดทนกับร้านค้าที่ชอบฝากร้านผ่าน ไอ จี จนดูเหมือนไม่มีความเกรงใจก็ทำให้ทาทาเตือนการกระทำนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ล่าสุดเธอก็ต้องปรี๊ดอีกครั้งเมื่อโดนเหล่าพ่อค้าแม่ค้าฝากร้านกันซะมากเกินโดยโพสต์ข้อความตักเตือนแบบ hardcore ผ่าน ไอ จี ประมาณว่าเธอน่ะไม่เคยห้ามกับการฝากร้านแต่ตอนนี้เหมือนจะเยอะเกินไปเพราะเธออ่านทุกคอมเมนต์แต่หาข้อความของแฟนคลับไม่เจอเลยดังนั้นเธอจึงขอทำแบบดาราท่านอื่นนั่นก็คือใครฝากร้านจะลบและบล็อกทันทีโอ้โอคราวนี้ชีเอาจริงแล้วนะจ๊ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเหล่าดาราที่ลุกขึ้นมาป้องความเป็นส่วนตัวของตัวเองด้วยการประกาศออก ไอ จี ว่าฝากร้านปุ๊บจะบล็อกทันทีซึ่งเห็นชัดสุดคงเป็นสาวพลอยเชอร์มานที่เธอมักต้องเจอปัญหานี้อยู่ตลอดเหวี่ยงมาไม่รู้กี่ครั้งบล็อก ไอ จี มาไม่รู้กี่หนโกรธจนเลิกโพสต์ ไอ จี ก็ทำมาแล้วแต่ก็ยังโดนฝากร้านไม่เลิกจ้าดังนั้นเธอเลยตัดปัญหาตั้ง private ใน Instagram พร้อมโพสต์บ่นฝากถึงร้านค้าใน ไอ จี ว่าบล็อกร้านค้าทุกร้านไม่เชื่อก็ลองค่ะพร้อมกับภาพแมวหน้าเซ็งและบรรยายใต้ภาพว่าพวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกฝากร้านกันฟะตูจิเบื่อ ฮ่าฮ่าฮ่าแม้ดูเหมือนว่าขำๆแต่ก็มาจากอารมณ์ล้วนๆนะคะคุณ นอกจากนี้ซุปตาคนดังอย่างอ้ำพัชราภาก็ถึงจุดเดือดเหมือนกันเพราะหลังจากปล่อยให้บรรดาร้านค้าโฆษณาฝากร้านกันเต็มที่แต่พออ้ำขอให้งดฝากร้านกับภาพโพสต์ประกาศตามหาเจ้าของสุนัขที่หลงเข้ามาในหมู่บ้านแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่ทำตามจึงปรี๊ดแตกโพสต์ตัดพ้อกันในไอจีว่าแค่ขอให้งดฝากร้านแค่บางรูปเองก็ทำกันไม่ได้หรอคะปกติก็ไม่เคยให้งดนะแต่นี่ของงดเพราะต้องหาเจ้าของของน้องหมาเข้าใจว่าพื้นที่ของอ้ำเป็นช่องทางทำมาหากินอ้ำก็อยากจะช่วยถึงไม่เคยงดทั้งที่แฟนคลับหลายคนบ่นว่าอยากจะเข้ามาดูมาเขียนถึงอ้ำอ้ำก็ไม่เคยของงดอย่าให้อ้ำต้องของงดฝากร้านตลอดไปนะคะขอดีๆไม่ชอบชอบให้ซุปตาบ่นนะจ๊ะเป็นไงล่ะงอกันไปเลย ปิดท้ายกันที่หนุ่มฟลุกซีควินที่กำลังตกอยู่ในอาการโศกเศร้าเพราะเพิ่งสูญเสียคุณลุงก็เลยโพสต์ไว้อาลัยกับการสูญเสียครั้งนี้ค่ะแต่ในความเศร้าก็ยังทำให้เขาเกิดอาการฉุนขึ้นมาเพราะดันมีพ่อค้าแม่ค้าผิดกาลเทศะมาโพสต์ฝากร้านขายของซะงั้นเลยโต้ตอบกลับไปด้วยอารมณ์โมโหประมาณว่าให้คนฝากร้านมีกาลเทศะหน่อยเข้าใจตรงกันนะ เห็นแล้วก็น่าเห็นใจกันจริงๆ จะมีพื้นที่ที่โชว์ความแซ่บก็กลับโดนถล่มโดยร้านค้า แต่ก็อย่างว่าค่ะ ถ้าไม่ดังก็คงไม่มีใครตามไอจีเยอะขนาดนี้ว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ก็ผ่านกันไปนะครับเรื่องแบบนี้ก็ใจเขาใจเราเหมือนกันนะฮะบางทีก่อนที่จะฝากร้านอะไรเนี่ยก็ควรจะดูภาพสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะฮะเอาละครับและช่วงหน้านะครับเรายังคงอยู่กับโลก Instagram นะฮะแต่ว่าจะเป็นโลกในด้านไหนนั้นสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ